สวยหน่อยครับ ยิ้มสวยหน่อย มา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  มามา
กินให้อิ่มกินให้หมดกินให้หมดกินให้หมดก่อนแล้วค่อยไป กินต้องกินให้หมดก่อนแล้วขยะ กินให้หมดเลยค่ะกินให้หมดเลยค่ะ
เออโอเค
เฮ้ยมันติดตกลงไปค่ะดอก
แสงจันทร์ฉายส่อง ย่าแตนไปก่อนแล้วครับไปอีกคันหนึ่ง ย่าไปกับอาร์ตอัธชัยหลายคนถามหาบอสแคร์ คือบอสแคร์เราจะขายช่วงประมาณ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
1 ทุ่มถึง4 ทุ่มที่หน้าเวทีนะครับ ผู้ใดที่มาอยากได้บอสแคร์ก็คือไป อยู่หน้าเวทีเบิงอาร์ตอัธชัยแล้วก็คนิ่ง สิไปประจำการอยู่หมองหัน
ใส่ทำไม อิ่มแล้วก็วาง หนูอย่าเล่น
มาเด้อพี่น้องเดอะมอลล์บางกะปิครับเขาบอกว่ามื้อนี้หันหน้าเข้าห้างเลยเด้ ผู้ใดบ่ซื้อบัตรก็สิขึ้นไปเบิ่งถึง ตึกจอดรถของเดอะมอลล์บางกะปิแหละครับแต่ว่า ยังกระโดด
โนโน
แต่ว่าก็แบ่งปันในเด้อครับเด้อ เฮาบ่ต้องเบิ่งฟรีดอก100 กว่าบาทก็คงสิบ่แพงเกินไป200บัตร200ครับ บัตรหน้าเวที200บ่แพงบ่แพงครับผม วันที่หมอชิดวันไหนวันที่13ครับผม